หมดปัญหาที่ต้องเปิดโปรแกรมตลอดเวลา เพราะแค่สแกนใบหน้าหรือลายนิ้วมือ ก็จะส่งการแจ้งเตือนอัตโนมัติให้ทางพนักงานและหัวหน้างานรับทราบทันที สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ HIP EZTIME นะคะ เป็นโปรแกรมใหม่และแอปพลิเคชันใหม่ของทาง HIP ค่ะ ที่จะช่วยจัดการเวลาการทำงานของพนักงานนะคะ ให้เป็นเรื่องง่ายมากกว่าเดิมค่ะ จุดเด่นของ HIP EZTIME นะคะ แจ้งเตือนอัตโนมัติแม้ปิดคอมพิวเตอร์ ตรวจสอบการทำงานของพนักงานแบบเรียลไทม์ รองรับเครื่องสแกน Series S และ Series 8 ใช้งานได้ทั้ง Android และ iOS ที่สำคัญนะคะ ใช้งานฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แล้วมันต้องตั้งค่ายังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งโปรแกรม www.hipservicecenter.com ตั้งค่าเมนูหน้าเครื่องสแกน Series S กดปุ่มเมนู หน้าเครื่องสแกนเลือกเมนูตั้งค่า เลือกเครือข่าย 1. เลือกโหมด Local 2. Server IP 203.154.128.241 Server Port 7005 หรือ 7006 4. เปิดใช้งาน หน้าเครือข่ายเลือก ETH เปิดใช้งานและกำหนดตั้งค่า IP address ตั้งค่าพื้นฐานโปรแกรม Premium Time Series 8 หรือ Series U ไปที่เมนูซ้ายมือ เลือกบริษัท เพิ่มใหม่ กรอกชื่อบริษัท และคลิกตกลง ไปที่เมนูซ้ายมือ เลือกแผนก เพิ่มแผนก กรอกชื่อแผนก ภายใต้บริษัท และคลิกตกลง เลือกเครื่องบันทึกเวลา เครื่อง เลือกรุ่น Series S และเลือกรุ่นเครื่องสแกน ระบุ IP จากนั้นกดคลิกตกลง เลือกเครื่องบันทึกเวลา เชื่อมต่อ สอบถามผู้ใช้ ดาวน์โหลด นิ้ว ใบหน้า แก้ไขชื่อพนักงาน แล้วคลิกปุ่มขวามือ เลือกย้ายแผนก เลือกแผนกที่ต้องการย้าย ตกลง ตรวจสอบว่าย้ายแผนกเรียบร้อยหรือไม่ โดยคลิกไปยังแผนกแล้วดูรายชื่อพนักงานดังรูป ตั้งค่าเพื่อส่งแจ้งเตือนอัตโนมัติ คอมพิวเตอร์ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเท่านั้น การใช้งานมินิโปรแกรม HIP EZTIME มี 4 ขั้นตอน กรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านของฐานข้อมูล บัญชีนี้จะใช้ล็อกอินโปรแกรม HIP EZTIME ด้วยเช่นกัน คลิกปุ่มเลือกไฟล์ฐานข้อมูลโปรแกรม Premium Time ไปยังไดรฟ์ที่ติดตั้งโปรแกรม HIP EZTIME 2.0.6 DB PM 2014 ตั้งชื่อย่อยบริษัทใช้สำหรับล็อกอินแอป และชื่อบริษัทในช่องว่าง แล้วคลิกปุ่มสร้างข้อมูลบริษัท เมื่อสร้างข้อมูลเรียบร้อย คลิกปุ่มทดสอบเชื่อมต่อ คลิกปุ่มบันทึก กดปุ่มถัดไป เพื่อไปขั้นตอนถัดไป คลิกปุ่ม Premium Time อัปโหลดข้อมูลไปยัง Cloud Server รอสักครู่ แล้วจะแสดงอัปเดตข้อมูลเครื่องสแกนขึ้นมา คลิกปุ่ม Get Serial เพื่อเรียกหมายเลข Serial เครื่อง คลิกปุ่มบันทึก คลิกปุ่มถัดไป เพื่อไปขั้นตอนถัดไป คลิกเปิดใช้งานแจ้งเตือนบริษัท แผนก บุคคล คลิกปุ่มสำเร็จ ขั้นตอนใช้งานแอปพลิเคชัน HIP EZTIME เข้าสู่ระบบ Username คือชื่อบริษัทตามด้วย underscore และตามด้วยรหัสพนักงาน Password คือ 123456789 ค่าเริ่มต้น เลือกเมนู แจ้งเตือนเข้าออกงาน เลือกดูรายงานบันทึกเวลา ตัวอย่างรายการบันทึกเวลา กดเมนูเพื่อไปจัดการข้อมูลส่วนตัวหรือออกจากระบบ
สรุปสั้นๆอีกครั้งนะคะ HIP EZTIME ของเราเนี่ยใช้งานง่าย ตั้งค่าไม่กี่ขั้นตอนก็พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ HIP EZTIME ฟังก์ชันใหม่จาก HIP ที่จะช่วยจัดการเวลางานของคุณให้เป็นเรื่องง่าย และที่สำคัญใช้งานฟรีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ